แต่งชุดนี่จะไปอวกาศหรือจะไปไหนครับท่าน
<laughs> ไม่ไปอวกาศแล้ว
อืมนี่แต่งตัวเต็มยศชุดอืมนี่เต็มครบสูตรถุงมือสองชั้น หน้ากากแมสเฟซชิลอืมวันนี้มาทำไม
วันนี้มาส่งคนป่วยค่ะ
มาส่งคนป่วยทำไม
เพื่อมาตรวจรอบที่สองเพื่อเข้าระบบค่ะ รับยาไปกิน
อ่ารับยาไปกินนะครับอันนี้คือหมายความว่าคือเขารู้ตัวแล้วว่า ว่าเสี่ยงหรือว่ารู้ตัวแล้วว่าติด
ใช่ รู้ตัวแล้วติดค่ะ
รู้ตัวแล้วว่าติด นี่เป็นภาพบรรยากาศ เวลาตีห้าของใต้สะพานพระรามแปดนะครับที่ผู้คนมารอคิวกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเพื่อจะให้ได้ตรวจนะครับ พวกที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือพวกที่คิดว่าที่เขาตรวจ ด้วย antigen test แล้วแล้วก็ ไม่มั่นใจหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ผมก็เป็นเคสวันที่หก ของการทำงานเป็นจิตอาสา ผมก็จะไปเคสต่อไปนี่มาส่งผู้ป่วยถึงที่แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเขาจะกลับเขาไม่มีรถ เขาไม่สามารถไปเองได้ก็คงจะต้องวิ่งกลับมารับอีกที ครับ นี่ก็สำหรับผมก็การป้องกันก็อยู่ในระดับนี้นะครับ อยู่ในระดับนี้ มาเห็นแล้วก็อดทนไม่ได้นะครับที่จะ ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างในแต่ละวันจริงๆผมก็อยากนอนตื่นสายๆแหละ อยาก นอนอิ่มๆลุกมาออกกำลังกาย ทำอาหารกินกินกาแฟ แต่เห็นผู้คนเป็นแบบนี้แล้วก็อดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างตอนแรกผมก็ทำคนเดียวแต่อยากทำคนเดียวก็ มีคนในชีวิตอยู่ด้วยก็ไม่อยากให้เป็นอันตรายมากนัก ก็เลยลุกมาทำคนเดียว แต่ปรากฏว่า วันนี้มีใครก็ไม่รู้ มา อยู่กับผมแล้วก็ มาช่วยผม เป็นคนขับรถส่วนตัวนี่ ก็ ช่วยเหลือกันไปในยามนี้นะครับ ในยามที่ ไม่รู้ว่า โรคนี้มันจะรุนแรงมากกว่านี้ขนาดไหน โรคนี้มันจะ เดินทางไกล ไปมากเท่าไหร่มันจะทำลายชีวิตคนไปมากแค่ไหนมันจะทำลายเศรษฐกิจสังคมความสัมพันธ์ของคนไปมากแค่ไหน แต่อย่างน้อย เราก็ไม่ได้ นิ่งนอนใจหรืออยู่เฉยๆ ก็ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เผื่อว่า จะช่วยเปลี่ยนแปลง หรือลด ปัญหาการ เจ็บป่วยการเสียชีวิต ลดลดปัญหาการเดียวดาย ลดปัญหาการ รู้สึกว่าชีวิตนี้มัน ไปต่อไม่ไหว ก็เลยต้องทำอะไรบางอย่างโดยการ ลุกขึ้นมาทำจิตอาสาขอให้ทุกท่านทำงานด้วย จิตใจที่เบิกบานอย่างน้อย ตื่นมาวันนี้ยังมีลมหายใจอีกวันหนึ่ง ให้เราได้สู้ชีวิตให้เราได้คิดและให้เราได้ลงมือทำ จนเกิดผลลัพธ์ในที่สุด สวัสดียามเช้าโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ